สวัสดีครับ ผมแป๊ะนะครับ จากเต็นท์ เค เอ ออโต้คาร์ชลบุรีครับ วันนี้ได้คิวมารีวิวรถอีกหนึ่งคัน เป็นรถที่ฮิตที่สุด หายากที่สุด นางฟ้านะครับ มาพร้อมกับ Honda HRV รุ่น E-Limited นะครับ เป็นรุ่นรองท็อป ปี สองพันสิบห้า มือเดียวป้ายแดงไม่เคยทำสี ราคาครับ บอกเกริ่นไว้ตั้งแต่แรกเลยครับ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาท สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาท เอกสารดีฟรีดาวน์ครับ ผ่อนเดือนหนึ่งแค่ แปดพันหกร้อย บาทตลอดอายุสัญญาครับ เรามาเริ่มกันเลยไม่ต้องเสียเวลานะครับ อันนี้เป็นรุ่นสีเทานะครับ ไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟโปรเจคเตอร์มาพร้อมไฟ daylight ขาวๆใสๆ มาพร้อมอะไรครับ มาพร้อมไฟสปอตไลท์ อ่า นี่มาจากห้างเลยนะครับ หน้ากระจังจะเป็นสีเทาดำตัดด้วยโครเมียม มาจากห้างสัญลักษณ์ Honda นะครับ คิ้วโค้งล้อ สเกิร์ตหน้า สเกิร์ตหลัง สเกิร์ตข้าง ทุกอย่างทำสีเดียวกับตัวรถหมดเลยนะครับ เป็นสีเทาเข้มนะครับ คันนี้ได้มาพร้อมกับล้อแม็กเป็นลายใหม่นะครับ เป็นลายรุ่นรุ่นรุ่นประมาณปี สิบแปด สิบเก้า เลยนะครับ ล้อเป็นยาง Bridgestone Turanza ขนาด สิบเจ็ด ยางปี ยี่สิบสาม มาเยี่ยมครับ ใช้กันยาวๆไปเลย กระจกมองข้างครับ มีไฟเลี้ยว เวลาล็อก สมมติเรากดล็อกอย่างนี้ ติดทั้งหมด สาม ครั้งก็คือล็อกนะครับ เวลาปลดล็อกครับ เอามือนิ้วสอดลงไปในนี้ เห็นไหมครับ ปลดล็อกเลย ดูครับ ดูตะเข็บครับ เดิมเนียนกริบดูครับ อันนี้หุ่นยนต์สร้างนะครับ เรียบร้อยครับ เห็นไหมครับ วงกบประตูมีเม็ดอาร์คลึกหนึ่งมิล ยาวประมาณนิ้วเศษๆเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ นี่หุ่นยนต์ก็สร้างเพราะเหล็กเวลาประกบกัน ดูครับ ดูซีลครับ ไล่จากซีลมาเลย เห็นไหมครับ เห็นความเดิมไหม งาม บอกได้คำเดียวงาม เม็ดอาร์คเรียงเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ ลึกหนึ่งมิล ซื้อรถที่นี่บอกได้คำเดียวถ้าเห็นอย่างเงี้ยเดิม ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ สัญลักษณ์ Honda HRV เครื่อง iVTEC Hatchback ห้า ประตูก็จะต้องมีอะไรครับ สปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่สาม เสาอากาศคีบฉลามนะครับ ที่ปัดพร้อมเรียบร้อยนะครับ พร้อมกล้องมองหลังนะครับ ผมเปิดให้ดูครับ ด้านท้ายครับ จะเก็บความเดิมครับไม่เดิม สุดๆนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบหมดครับ เห็นไหมครับ เม็ดอาร์คตรงนี้ เม็ดอาร์คนี่อยู่ครบหมดเลยนะครับ ไล่มาตะเข็บตรงนี้น็อตไม่ได้แกะนะครับ น็อตฝาท้ายไม่เคยแกะเลย เห็นไหมครับ เดิม ตะเข็บเดิมหมด ด้านซ้ายน็อตก็ไม่เคยแกะ ตะเข็บเดิมหมดครับ เห็นไหมครับ เม็ดอาร์คเดิมหมดครับ ไล่ลงมา เห็นไหมครับ เบาะนะครับ พับแบบ หกสิบ สี่สิบ ได้ เดี๋ยวจะพับให้ดูนะครับ รุ่นนี้นะครับ ด้านล่างก็จะมีเครื่องมือและก็ยางอะไหล่ครบ ซีลตะเข็บเดิมหมดเลยครับนะครับ เดิมหมดเลย รองรับน้ำมันเบนซิน อี แปดสิบห้า อี ยี่สิบ เบนซิน เก้าสิบเอ็ด เบนซิน เก้าสิบห้า แก๊สโซฮอลได้หมดนะครับ ห้ามเติมดีเซลอย่างเดียวนะครับ มาดูหลังประตูหลังซ้ายครับ ดูความเดิมของตะเข็บครับ ดูครับ เห็นไหมฮะ โอ้ยเดิมมาก ไล่ลงมาเนี่ย ไล่ลงมาเนี่ยเห็นไหมฮะ ตามที่นิ้วผมชี้เนี่ยโอ้ยเดิมมาก เม็ดอาร์คลึกหนึ่งมิล ความห่างนิ้วเศษๆ เป๊ะหมด นี่รถเดิม รถสวย รถนางฟ้าต้องอย่างนี้ครับ มือจับเป็นโครเมียม ล็อกได้จากด้านฝั่งซ้ายก็ล็อกได้นะครับ นะฮะ เปิดก็สวมเข้าไปเลย ได้ทั้งฝั่งคนขับและคนนั่งนะครับ อ่าเรามาดูตะเข็บกันต่อครับ ดูตะเข็บครับ ตะเข็บประตูหลังประตูข้างคนขับนะครับ เดิมมากครับ ไล่ลงมาในหุ่นยนต์ทำครับ เดิม ก็จะเห็นว่าวงกบประตูก็มีเม็ดอาร์คเรียงเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ สวยงามนะครับ ห้องเครื่องนะครับ เรามาไล่จากสติ๊กเกอร์นะครับ น้ำยาแอร์ หนึ่งสามสี่ เอ สติ๊กเกอร์เครื่อง สติ๊กเกอร์มอกครบหมด สติ๊กเกอร์ตัวนี้สำคัญครบหมดนะครับ ตะเข็บครับ ดูตะเข็บเดิมมาเลยครับ เห็นไหมฮะ หัวน็อต ฝากระโปรงไม่เคยแกะ แก้ม มีเม็ดอาร์คครบหมด น็อตไม่เคยแกะ เห็นไหมครับ มีเม็ดอาร์คหัวโช้คอยู่ครบหมด คานหน้านะครับ มีเม็ดอาร์คครบหมดนะครับ เป็นสีเทาแท้ๆของเขามีเม็ดอาร์คครบหมดเลยเห็นไหมครับ ด้านขวามือก็เช่นกันครับ ดูตะเข็บครับ เดิมหมดครับ เพราะรถไม่เคยเคลียร์สีเลยนะครับ หัวน็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะ หัวโช้คนะครับ มีเม็ดอาร์คครบหมด เป็นเบรกระบบ four sensor ครับ เครื่องเป็นเครื่องขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ไอ วี Tech ประหยัดน้ำมันมากครับผม ภายในเราเปิดมาเราจะเห็นเลยว่าเป็นเบาะหนังนะครับ ข้างๆจะเป็นหนังรู อันนี้มาจากโรงงานแท้ๆนะครับ ไม่แตกไม่ฉีกไม่ร้าวไม่มีรอยยับย่นเลย เพราะรถรถวิ่งแค่ เก้าหมื่น โล เหยียบเบรกครับ กดปุ่ม สตาร์ท ครับ ไล่จากพวงมาลัยก่อนอย่างแรกนะครับ พวงมาลัยเป็นระบบ multi function นะครับ ด้านซ้ายจะเชื่อมต่อปรับวิทยุได้ ด้านล่างจะเชื่อมต่อระบบโทรศัพท์ได้ ด้านขวาเป็นระบบ cruise control นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นรองท็อปเรียก E-Limited เพราะฉะนั้นจะมี Paddle Shift บวกลบซ้ายขวา ปรับเกียร์ได้ มาอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน โล ท่อนบนด้านหน้านะครับ จะเป็นเกี่ยวกับระบบวิทยุนะครับ touch screen นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธบลูทูธได้หมดเลยนะครับ และเพิ่มกล้องหลังผมใส่เกียร์ถอยให้ดู จะเห็นมีกล้องหลังพร้อมเรียบร้อยปรับได้สามระดับ เห็นไหมครับ ใกล้ๆปรับได้นะครับ เป็นกล้องหลังแล้วก็เป็นเครื่องเสียงด้วยนะครับ กระเถิบลงมาด้านล่างเป็นอะไรครับ เป็นระบบ แอร์ เป็นระบบออโต้ดิจิตอลนะครับ ใกล้ๆจะเป็นปุ่ม push start นะครับ คอนโซลสวยงาม มาพร้อมกับเบรกโฮ และ เบรกมือไฟฟ้านะครับเกียร์ออโต้นะครับ ช่องวางของครับ วางแก้วได้ วางของด้านนี้ได้ ช่องต่อก็ยังมีตรงนี้อีกนะครับ ตรงนี้ก็ยังวาง ของได้อีกนะครับ คันนี้นะครับ ซื้อรถต้องมีอย่างนี้ครับ book service ครับ เห็นไหมครับ book service อยู่ครบเข้าศูนย์ตลอดครับ มือเดียวป้ายแดงวิ่ง เก้าหมื่น โลครับ หายากมาก ระบบแอร์แบ็กครับผม ฝั่งคนขับมีหนึ่งใบ เสา A หนึ่งใบ ด้านข้างหนึ่งใบ ฝั่งนี้สาม ฝั่งคนนั่งก็เช่นกันครับ เสา A ด้านหน้า แล้วก็ด้านนี้ สาม สามบวกสามเป็นหก ด้านหลังอีกสอง แปดลูกครับ เพราะว่าเป็นรุ่นรองท็อป E Limited กระจกออโต้ปรับแสงได้ เวลาใครขับรถด้านตามหลังมาเปิดไฟสูงตรงนี้จะปรับได้ออโต้นะครับ เวลาเราพับเบาะ สี่สิบ ฝั่งนี้พับลงมาเห็นไหมครับ ราบ ฝั่งนี้ หกสิบ พับลงมา ราบ เห็นไหมครับ เวลาจะยกขึ้นยกขึ้นมาครับ ยกตรงนี้ขึ้นมาครับ พับลงไป สามารถใส่ของลึกๆสูงๆได้อีกทั้งสองฝั่งเหมือนกันนะครับ เวลาเอาลงก็พับลงมาก็ล็อกเลย แค่นี้เองนะครับ เป็นเบาะหนังไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีฉีกไม่มียับไม่มีย่นเลยนะครับ headroom เหลือๆ เข่าเหลือๆ ใส่ของได้นะครับ ทั้งสองฝั่ง ตรงนี้ก็ยังวางเท้าแขนได้ วางแก้วน้ำข้างประตูได้ ตรงนี้ได้นะครับ เช่นกันครับผม Honda HRV คันนี้นะครับ ปีผลิตปี สองพันสิบห้า ครับ เป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด E Limited Long Top คันนี้นะครับ ราคาพิเศษครับ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาท สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนเดือนละ แปดพันหกร้อย บาท ตลอดอายุสัญญา สามารถขอดอกเบี้ยพิเศษได้ถ้าเครดิตดีนะครับ คนเดียวไม่ต้องค้ำประกัน เอกสารที่ใช้นะครับ บัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สลิปเงินเดือนย้อนหลัง สาม เดือน statement ย้อนหลัง สาม เดือน ถ้าทำงานส่วนตัวก็บัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง หก เดือน แล้วก็ทะเบียนการค้าหรือใบพพสองศูนย์ก็ได้ หากใครสนใจครับ ฝากเบอร์โทรไว้ด้วยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง สอง เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์นะครับ และอีกหนึ่งเบอร์ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด แปด หก แปด หก สองเบอร์นี้ เปิดต้อนรับลูกค้า เปิดต้อนรับนายหน้าตลอดเวลาครับ โทรมาไลน์มาได้หมดนะครับ ใครเห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ใครเห็นบอกค่าแนะนำมา ผมมีค่าแนะนำให้ทุกคนนะครับ ใครมีรถเก่าอยากจะมา turn ผมยินดีรับรถ turn ทุกคัน HRV ผมไม่ได้มีคันเดียวนะ ผมมีอีกสามคัน ผมฝากไว้ด้วยครับกับ Honda HRV E-Limited ปี สองพันสิบห้า มือเดียวป้ายแดงวิ่ง เก้าหมื่น โล รถเดิมๆไม่เคยเคลียร์สีราคาพิเศษที่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาท สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนเดือนละ แปดพันหกร้อย บาท ตลอดอายุสัญญาฝากไว้ด้วยครับผม